สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่ง Channel ค่ะ ถ้าพูดถึงพ่อยุทธก็ต้องนึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คลิปนี้ชบาจะพาทุกๆคนมาดูความรักความห่วงใยของพ่อยุทธที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งกันนะคะ หลายๆคนก็คงจะได้เคยเห็นพ่อยุทธแล้วนะคะว่าพ่อยุทธนั้นรักน้องอุ๋งอิ๋งมากขนาดไหน ตั้งแต่น้องยืนร้องเพลงอยู่บนเวที จนกระทั่งน้องได้ลงมาถึงด้านล่างของเวที พ่อยุทธก็ยังตามมาดูแล และเอาใจใส่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดีเลยค่ะ พ่อยุทธนี้รักน้องอุ๋งอิ๋งดุจเสมือนน้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกสาวแท้ๆอีกคนหนึ่งของพ่อยุทธเลยค่ะ ความรักความห่วงใยของพ่อยุทธชบาได้นำมารวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
ก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยบัดนี้
นี่มาว่านางคือกัน
ผมสิเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งของผมคือเก่าผมต้องปกป้องลูกสาวผมนะคราวนี้ เอฟ ซี ผู้ใดแหลมออกมาว่าลูกข่อยหรือข่อยใส่บ่เลี้ยงเลยเด้บัดนี้ข่อยต้องปกป้ององค์กรครับข่อยต้องปกป้ององค์กรข่อยต้องปกป้องลูกสาวข่อยเมื่อคืนนางมานอนอยู่น้ำพอน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปครับ
มี เอฟ ซี มาว่านาง
มี เอฟซี มาว่าล่ะว่าก็ว่าครับโพดว่าซั่นล่ะบ่รู้เรื่องหยังนำผมเอาแท้พี่น้องครับปกป้องลูกสาวปกป้ององค์กร เอฟ ซี ผู้ใดไปไปไปเฮ็ดให้ลูกสาวข่อยใจท้อใจน้อยข่อยเอาบ่เลี้ยงอีหลีพี่น้อง
แล้วสิมาว่านางเฮ็ดหยัง
แล้วสิมาว่านางเฮ็ดหยังนางจะไปรู้เรื่องรู้ราวหยัง
นางบ่ ได้ผิดหยังเด้นางบ่มีความผิดหยังเด้
เออก็ดีที่ว่านางนางเข้มแข็งขึ้นเมื่อคืนเมื่อวานอย่าไปเก็บมาคิดลูก
ภาษาเด็กน้อยมุเจ้าสิมาว่าเด็กน้อยเฮ็ดอีหยัง
อืมเจ้าสิมาว่าเด็กน้อยเฮ็ดหยัง
แล้วนางดังนางผิดอยู่ติ
อืมผมสุดยอดเลยครับถูกต้องเพื่อความเป็น
นางดังนางผิดอยู่บ่นางสิมาว่านาง
เกี่ยวกับน้องเด้อแม่นกับบ่ได้เกี่ยวกับน้องเลย
บุญวาสนาไว้ก็ยัง
เราเข้าไปนางได้เป็นผู้มาเว้าให้พ่อฟังเองวันแต่แต่ว่านางก็บ่ได้เว้าหลายครับ
ว่ามี เอฟ ซี มาว่า
คันแม่นเด็กน้อยผู้อื่นน่ะเว้ยสิว่าจั่งใดเมื่อวานนี่
ว่าลา ว่าลาว่าก็ว่าคักโพดนางว่า
ว่าล่ะก็ว่าครับโพดว่าซั่นนางนอนเว้าอีกต่างหากเด้อพี่น้องผมว่าต่อจากนี้ไปผู้ใดมาว่าลูกสาวข่อยผู้ใดมาว่าองค์กรของสาวน้อยว่าเป็นจังซั่นจังซี่ข่อยด่าบ่เลี้ยงเด้อผมบ่ได้เรียกว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเด้อ
ใช้เห็นอยู่ใช้ล่ะบ่ได้เฮ็ดให้ไผเห็นเด้
มันนี่ซาดแบดบ่มื้อนี้ซาดแบดติลูกคือปาดใหญ่แท้ลูกอ๋อสองเพียง
นี่ดิพ่อครูได้เรามาฝากนี่
ดึงดึงแล้วลูก
เอามือ มืออื่นออกรายการในมือไปออกรายการ
ไปเฮ็ดจ้ะ
ซุปเปอร์เทนซุปเปอร์เทนอันอันอันเด็กกันตีมันบ่
แม่นจ้ะ
เอามือไปจังซี่บ่ซั่นมันสิมาจกสวงพอเผื่อบ่ได้
คือคันแท้
อิหยัง
มีแต่หมดเต็ม
ถ้าก๋วยเตี๋ยวมันออกนี่มันก็ของ
ฮ่า จะสร้างออกโหลด
ก๋วยเตี๋ยวสิออกท้องพ่อ
พอป้า
วางในหลอกของท่านเอาขืนอยู่พุ่นเห็นบ่กรอบกรอบ
ไปซอยเขาเจ้าติลามานั่งกินอยู่นี่มันสิแล้วเทียบ่
ครับครับเดี๋ยวผมอยู่ไปซอยแล้วครับ
ครับครับผม
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ได้ร้องเพลงหยังเกาะ
ก๋วยเตี๋ยวสิออกคืนทางเก่า
ได้ร้องเพลงหยังเกาะ ได้สวง
เป็นได้ร้องเพลงอันนี้ยังก็เพลงยังก็
น้องเขาตัวเล็กๆเอง
นี่มันเอานี่อัดหู
สง่า
มันเอานี่อัดหูแล้วบ่ได้ยินอีหยัง
เขาเรียกว่า
ขึ้นไปที่
มันได้ยินอยู่หันเอาอันเอาเอาน้ำมากินนะครับมาลูกมันบ่ได้
ลายสิบบาท
ดีนะพ่อยุทธเขาแนะนำว่าจะข่าวน้อยเยี่ยมผ่านลง
เยอะไหม
เดี๋ยวพ่อขอเวลากินน้ำสักสองนาที
เทศเสียงเดี๋ยวเขาก็จะหลังออกมาแบบนี้ออกจากรู
หมายหมายถึงใคร
ยูทูบ
โอ้
เดี๋ยวเขาจะลังออก
ตอนนี้เขากำลัง
ว่า
เขากำลัง
อาจจะยุแกมองหันมองนี้มัน
ยึดเต้นไผเต้นมันแม่
เสียงกลองดังตึงตึง
ลูกสาว ลูกสาว
นั่นก็จะยืนอยู่บ่ทันเห็นกันติ
ยัง
อืม
เอาแม่ให้แพ้แม่ล่ะมันกินดีเด้
อืมไม่หันไม่ได้กินเถอะบ่
คนกิน
ยังลูก
เห็นพ่อยุทธทำแบบนี้ให้น้องอุ๋งอิงแล้วก็คิดถึงตอนที่ชบาเด็กๆนะคะ
เนี่ยตาไหม
พ่อก็เคยทำแบบพ่อยุทธนี่แหละค่ะให้กับชบาค่ะ
ลำดวนตำใจไหนบอมาสั่นลำดวนตำใจไหนบอ หอมดอกลำดวน
หอมดอก
บ่แม่นหอมเด้อ
หอมดอก
หอมเด้อลำดวน
หอมดอก
เฮ็ดปาก
เฮ็ดปากความหอมเด้อลำดวน
หอมดอก
ขอนั่นแน่ความดอยดังนอนแม่ขอนั่งนอนแน่
จะแม่นางนอน
เอาขอวอนเจ้าแม่นางนอนเจ็ดทีมฟุตบอลเจ็ดทีมฟุตบอลหมูเป้า
ซิมฝีมือแม่หน่อย
เห็นไหมคะความรักและความห่วงใยของพ่อยุทธที่มีต่อน้องอุ๋งอิง กลัวลูกสาวจะนั่งโป๊ค่ะ ไปเอาผ้ามาคลุมไปให้ลูกสาวด้วยค่ะพ่อยุทธนี่ช่างน่ารักมากมายเหลือเกินนะคะ
อย่ามิ้นกันเถอะอาบแล้ว
กันไปหาแต่ก่อนสิไปกูทำจากบาทแน่นะจ้าคัน
จักเพลงนี้อย่างเลย
มันแสบกว่าลาบหัวอยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางไม่ได้ถึงห้าวจังหน่อยอยู่บ่ยังต่อ
เบิ่งส่งแล้ว
พอไปอยู่ซอยเป็นเขตอีโมสุโตมนาคือกัน
น่ะคือคุณสร้างเพชรสันดานคือคุณแผน
จบฉากนี้ขอให้สู้ฮักกันไล่ๆจากใจคนสวย
เพลงผู้ใดสิได้เป็นคนมาฟัง
อยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้ถึงห้าวจังหน่อยอยู่บ่เบิ่งส่งแล้วเป็นเรื่องดำนำที่กับปะขอให้อยู่ก็สอบเป็นเขียนอีโมสุโตมนาคือ
คุณสร้าง
ยังต่อ
สันดานคือจะคุณแผ
ทำไมทำไมทำไม ว่าทำอะไรอยู่ว่าสะ ว่าคุยไหมคิดถึงบ้างไหม
บ่
โอ้ย เราไม่ต้องมกให้หลานเลยแหม เฮ้เฮ้โยโยเฮ้อ
เขาก็แซ่บพิงกับมวน
เออ
เอ็จะบ่หูจักตี
ลูกนายกบ่
ว่าอยู่นี้คันนะอีลีไพศิลาพิสอบนะคือกับแก่เออ
แต่ลองอยู่ได้เพลงนี่เพลงอยู่แต่ละเก่า
ฟังบอกเลยว่าเป็นเพลงหยัง
ยิ่งลูสอนปากลงกลางใจเสียจังได้ ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เออนี่พ่อหูจักอยู่ ไอ้ลองน้ำบ่
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาสั่งเอาหายผู้ซาลายหนูกาบ่วัน
เออในตุ๊กตาป่ะ
ของหลาบ่แม่นบ่แม่นตุ๊กตา
เออพูดป่ะ ได้ยังไง
พ่อแบงโอ้บ่แม่น อันใส่หูนี่แหละ
นี่ถามหนึ่งกูหนึ่งใส่กระเป๋าไว้
แต่ถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้มากินให้มันเย่เย่เย่
กูละเงืด เงืดเงืด
เพลงละท่อนนี้ก็ได้ทุกเพลง
พี่น้องฟังเข้าใจป่ะเถ่า สิเว้าเรื่องประเด็นของน้องอุ๋งอิงเนี่ยบัดนี้นี่
มีอันนี่มาว่านางคือกัน
ผมสิเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิงของผมคือเก่า ผมต้องปกป้องลูกสาวผมนะคราวนี้ เอฟ ซี ผู้ใดแหลมออกมาว่าลูกข่อยเลยข่อยใส่บ่เลี้ยงเลยเด้บัดนี้ ข่อยต้องปกป้ององค์กรครับ ข่อยต้องปกป้ององค์กรข่อยต้องปกป้องลูกสาวข่อย เมื่อคืนนางมานอนอยู่น้ำพอน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปครับ
มี เอฟ ซี มาว่านาง
มี เอฟซี มาว่าล่ะ ว่าก็ว่าครับโพดว่าซั่นล่ะบ่รู้เรื่องหยังนำ ผมเอาแท้พี่น้องครับปกป้องลูกสาวปกป้ององค์กร เอฟ ซี ผู้ใดไปไปไปเฮ็ดให้ลูกสาวข่อย ใจท้อใจน้อยข่อยเอาบ่เลี้ยงอีหลีพี่น้อง
แล้วสิมาว่านางเฮ็ดหยัง
แล้วสิมาว่านางเฮ็ดหยังนางจะไปรู้เรื่องรู้ราวหยัง
นางบ่ ได้ผิดหยังเดะ นางบ่มีความผิดหยังเดะ
เออ ก็ดีที่ว่านาง นางเข้มแข็งขึ้นเมื่อคืนบอกว่าอย่าไปเก็บมาคิดลูก
ภาษาเด็กน้อยหมู่เจ้าสิมาว่าเด็กน้อยเฮ็ดอิหยัง
อืมเจ้าสิมาว่าเด็กน้อยเฮ็ดหยัง
แล้วนางดังนางผิดอยู่ติ
อืม ผมสุดยอดเลยครับถูกต้องเพราะว่าเป็น
นางดังนางผิดอยู่บ่ นางสิมาว่านาง
ไม่เกี่ยวกับน้องเด้อ แม่นครับบ่ได้เกี่ยวกับน้องเลย
บุญวาสนาไว้ก็ยัง
เราเข้าไปนางได้เป็นผู้มาเว้าให้พ่อฟังเองวันแต่แต่ว่านางก็บ่ได้เว้าหลายครับ
ว่ามีเอฟ ซี มาว่า ว่าลา
คันเป็นเด็กน้อยผู้อื่นน่ะเว้ยสิว่าจั่งใดเมื่อวานนี่
ว่าลาว่าก็ว่าคักโพดนางว่า
ว่าล่ะก็ว่าคักโพดว่าซั่นนางนอนเว้าอีกต่างหากเด้อพี่น้อง ผมว่าต่อจากนี้ไปผู้ใดมาว่าลูกสาวข่อยผู้ใดมาว่าองค์กร ของสาวน้อยว่าเป็นจังซั่นจังซี่ข่อยด่าบ่เลี้ยงเด้อผมบ่ได้เรียกว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเด้
ดูคลิปนี้จบกันแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ มีความคิดเห็นเป็นเช่นไรก็เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะคะ ส่วนตัวของชบาแล้วนะคะ ชบาบอกเลยว่าชบารักพ่อยุทธเพิ่มขึ้นอีกมากมายก่ายกองเลยค่ะ รักพ่อยุทธมากจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณพ่อยุทธนะคะที่ช่วยดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดีเลยค่ะ